พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
บริการบนอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตมีประโยชน์มากมาย ทำให้การติดต่อสื่อสารสะดวกมากขึ้น อีกทั้งยังมีประโยชน์ทางด้านการศึกษา ด้านธุรกิจ และทำให้เกิดเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เป็นบริการประเภทหนึ่งบนอินเทอร์เน็ต การใช้งานมีผู้ให้บริการฟรี หรือเรียกว่า ฟรีอีเมล ในการใช้อีเมล ผู้ใช้จะต้องมีอีเมลของตนเองก่อน เรียกว่า email address ในการใช้งานครั้งแรก ต้องสมัครกับผู้ให้บริการ แล้วลงชื่อเข้าใช้งาน ตัวอย่าง หากใช้บริการของ Google หรือ Gmail จะต้องลงชื่อเข้าใช้งาน ดังภาพ YouTube YouTube เป็นบริการสำหรับดูภาพเคลื่อนไหว หรือวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมมาก เครือข่ายสังคมออนไลน์ เครือข่ายสังคมออนไลน์มีหลายชนิด สำหรับชนิดที่ให้บริการฟรี และมีผู้ใช้จำนวนมาก เช่น Facebook Facebook เป็นบริการฟรีที่สามารถใช้พูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น โพสต์ภาพ และสร้างกลุ่มของเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้ บริการของ Google Google เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการค้นหาข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ต และมีบริการอื่น ๆ มากมาย เช่น อีเมล แผนที่ YouTube การแปลภาษา บริการ Maps คลิกเมาส์เลือก Maps แล้วพิมพ์ชื่อสถานที่ จากนั้นแผนที่จะแสดงออกมา ดังภาพ บริการแปลภาษา คลิกเมาส์เลือกแปลภาษา แล้วเลือกภาษาที่ต้องการแปล จากนั้นทดลองพิมพ์ข้อความที่ต้องการแปล จะปรากฏคำแปลออกมา